jorrelhato จากกัปตันแห่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสู่ความหวังใหม่แนวรับเชลซี jorrelhato คือหนึ่งในผลผลิตที่เปี่ยมด้วยคุณภาพที่สุดของอะคาเดมี่อาแจ็กซ์ในยุคหลัง เขาไม่เพียงแค่เติบโตในระบบฟุตบอลที่ซับซ้อนและงดงามของเนเธอร์แลนด์ แต่ยังเป็นคนที่อาแจ็กซ์กล้าไว้วางใจให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมชุดใหญ่ในศึกยุโรปตั้งแต่อายุเพียง 17 ปี และเขาคนนี้คือใคร และทำไมเชลซีจึงกล้าทุ่มเงินเกิน 40 ล้านยูโร กับผู้เล่นที่ยังไม่ถึง 20 รายนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2016 ฮาโต้วัยเพียง 12 ปี เข้าสู่รั้วอาแจ็กซ์ด้วยความฝันแบบเดียวกับเด็กดัชนับพัน ที่ต้องการสวมเสื้อแดงขาว และเดินตามรอยตำนานนักเตะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโยฮันคราฟ เดนนิสเบิร์กแคมป์หรือมัตไทส์เดลิก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถก้าวขึ้นชุดใหญ่ได้ในวัย 16 ปี แล้วกลายเป็นขาประจำของทีม ที่พร้อมสะสมเวลาในสนามระดับอาชีพเกิน 9,000 นาที ภายในอายุเพียงแค่ 19 ปี และปี 2023 เขากลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดอันดับที่ 3 ที่ได้ลงเล่นในเอเรดิฟิซี และในปีถัดมาเขาก็ได้เป็นกัปตันทีมในศึกยูโรปาลีกให้กับทีมด้วยท่าทางที่นิ่งเกินวัย ฮาโต้เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายและแบ็กซ้าย แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นคือแนวคิดฟุตบอล เขาไม่ได้แค่สกัดบอล แต่เป็นคนพาบอลจากแนวหลังขึ้นไปสร้างเกมได้ เป็นคนที่คุมจังหวะ จ่ายบอลฉลาด เล่นได้ทั้งระนาบและแนวดิ่ง เขาไม่ใช่ฟูลแบ็กที่วิ่งเติมสุดเส้นและโยนบอลสุ่มๆ แต่คือคนที่รู้ว่าควรขยับหรือรุกเมื่อไหร่ เพื่อเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกอย่างมีกลยุทธ์และคุณภาพ
แล้วเขาจะเหมาะกับเชลซีมากแค่ไหน โดยเอนโซ มาเรสกาคือนายใหญ่คนใหม่ที่หลงใหลในระบบต่อบอลจากแนวหลัง การครองบอลและความยืดหยุ่นเชิงแท็กติกส์ และนั่นแหละคือเหตุผลที่ฮาโต้ถูกเลือก เขาจะเข้ามาเป็นแผนสำรองเชิงคุณภาพของมาร์คกูกูเรนยาทางฝั่งซ้าย และอาจขยับมายืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายในแผงหลัง 3 คนได้ทันที หากแผนเกมเรียกร้อง สิ่งที่เชลซีได้คือผู้เล่นที่สารพัดประโยชน์ แถมกล้าพาบอลไปข้างหน้า กล้าจ่ายทะลุลาย และกล้าคมพื้นที่ แถมอายุยังน้อยสามารถพัฒนาขึ้นได้อีก ตามแนวทางของสิงห์บลูในปัจจุบัน
และนี่เองก็ไม่แปลกใจเลยที่สิงห์บลูจะกล้าทุ่มคว้าตัวดาวแตกรายนี้มาร่วมทีม โดยค่าตัวกว่า 40 ล้านยูโรที่เชลซีจ่าย ถูกกระจายบัญชีในรูปแบบที่คำนวณทั้งอนาคต และกฎความยั่งยืนทางการเงิน โดยฮาโต้จะมีมูลค่าตัดบัญชี ปีละราว 5.6 ล้านปอนด์ในงบการเงิน แต่ถูกคิดเป็น 7.9 ล้านปอนด์ตามกฎ PSR ที่สำคัญ อาแจ็กซ์ได้กำไรเต็มๆ เพราะไม่มีต้นทุนในบัญชีจากการปั้นนักเตะเองตั้งแต่อายุ 12 ปี และสิ่งที่ทำให้ดีลนี้น่าสนใจอีกหนึ่งอย่าง ไม่ใช่แค่ราคาหรืออายุ แต่เป็นความจริงที่ว่าฮาโต้ไม่เคยเจ็บหนักเลย ลงสนามมากกว่า 40 นัดต่อฤดูกาลมาแล้ว 2 ปีซ้อน และรับมือกับเกมระดับทวีปมาแล้วในฐานะผู้นำและกัปตันทีม เชลซีไม่ได้แค่ซื้อนักเตะ แต่กำลังวางรากฐานใหม่ของแนวรับ ผ่านคนที่เติบโตจากโรงเรียนลูกหนังที่ดีที่สุดในโลก และถูกฝังแนวคิดที่ดี คิดและกล้าที่จะเล่นมาตั้งแต่วัยเด็ก jorrelhato คือการลงทุนที่อาจไม่หวือหวาในวันนี้ แต่หากเอนโซ มาเรสคาปล่อยให้เขาได้เติบโตในระบบ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราอาจได้เห็นเขากลายเป็นกำลังหลักของทีมชุดใหญ่ และอาจเป็นผู้นำคนสำคัญในแนวรับของสิงห์บลูในอนาคตอีกด้วย
และนี่เองครับคือ jorrelhato ความหวังใหม่ในแนวรับของสิงห์บูเชลซี โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง MIDLANE FOOTBALL Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม